ในสัปดาห์หน้านี้ถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญสำหรับใครที่กำลังเกาะติดข่าวของอดีตนายกทักษิณอยู่นะคะเพราะวันที่ 12 เนี่ยเห็นว่ากรรมาธิการตำรวจเขาจะไปใช้คำว่าอะไรดีล่ะ ตรวจเยี่ยมเหรอ ทั้งตรวจทั้งเยี่ยมไปในตัวเดียวกันก็แล้วกันนะคะ ที่โรงพยาบาลตำรวจ และ ก็มีการมองกันว่าเอ๊ะจะมีการปล่อยตัว ออกมาก่อนหรือไม่โดยอาศัยระเบียบราชทัณฑ์ก่อนหน้านี้ก่อนที่คณะกรรมาธิการตำรวจจะไปเนี่ยนะคะแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจออกมาจากทางสว.วันชัย ว่ายังไงก็ รวบรวมมาให้นะคะจะได้เห็น ข้อมูลจากสองฝั่ง ว่าแอนเสนอข่าวครบถ้วนรอบด้านเด้อบ่ได้แบบว่า เอียงเอ็นข้างใดเด้อะ เริ่มที่เรื่องที่จะไปเยี่ยมก่อนตรวจเยี่ยมก็แล้วกันนะคะทั้งตรวจทั้งเยี่ยมเนี่ย ที่ คุณชัยชนะเดชเดโชประธานกรรมาธิการตำรวจเนี่ยบอกว่าทำหนังสือไปแล้วไปที่กรมราชทัณฑ์กับโรงพยาบาลตำรวจก็รอเอกสารตอบกลับมาว่าตกลงยังไง เมื่อวานรัฐมนตรียุติธรรมคุณทวีบอกว่ายังไม่เห็นมีเลยนะเอกสารอะไรที่ว่านี้เนี่ย ก็เลยทำให้วันนี้คุณชัยชนะนะคะบอกว่า ขอเรียนต่อพี่น้องประชาชนว่า แกเนี่ย ทำหนังสือไปถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์เมื่อวันที่ 26 ธันวา เพื่อขอไปศึกษาดูงาน ต้องใช้คำนี้นะคะจะไปตรวจก็ไม่ได้มันดูแบบเฮ้ยมีหน้าที่อะไรไปตรวจ จะไปเยี่ยมก็กระไรอยู่ไม่ได้รู้จักกันแบบสนิทชิดเชื้อจะไปขอเยี่ยมอะไรแบบนี้ก็ ศึกษาดูงานนะ เกี่ยวกับขั้นตอนการปฏิบัติกับผู้ต้องขัง ที่ต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ และก็ได้ทำหนังสือไปถึงผบ.ตร.ด้วย ผ่านไปถึงโรงพยาบาลตำรวจเพื่อขอศึกษาดูงานขั้นตอนตามแนวทางการปฏิบัติกับผู้ต้องขังที่จะส่งตัวมารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจขณะนี้ เท่าที่ทราบข่าวจากเจ้าหน้าที่ทางกรมราชทัณฑ์ทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้เกษียณหนังสือไปยังผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพเพื่อให้พิจารณาเรื่องนี้ขอเรียนว่าการที่กรรมาธิการตำรวจเนี่ยจะไปศึกษาดูงานที่โรงพยาบาลตำรวจเกี่ยวกับขั้นตอนวิธีการในการรับผู้ต้องขังเข้าไปรับการรักษาตัวเราได้ทำการภายใต้กรอบกฎหมายรัฐธรรมนูญอย่างถูกต้องและเราได้ทำหน้าที่กรรมาธิการตำรวจในประเด็นที่สังคมเคลือบแคลงสงสัยจึงขอเรียนกับพี่น้องประชาชนว่าผมในฐานะประธานกรรมาธิการตำรวจมีความตั้งใจที่จะทำงานทุกปัญหาในสังคมที่ประชาชนมีความสงสัย และไม่ได้รับความเป็นธรรม เราจะทำงานในเรื่องนี้อย่างเต็มที่ แปลว่าใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ที่อยากให้คุณชัยชนะไปคลายข้อสงสัยนี่ก็จัดไปได้เลยนะคะไปยื่นได้เลยนะที่กรรมาธิการตำรวจซึ่งเรื่องราวก็ต้องเกี่ยวกับขอบข่ายอำนาจหน้าที่เขาด้วยนะคะไม่ใช่แบบไปยื่นแบบที่เขาไม่เกี่ยวก็ไม่ได้นะก็ถือเป็น อีกหนึ่งแรงนะคะที่จะช่วยส่งไป ทีนี้สววันชัยออกมาเตือนสติแกก็เตือนสติเก่งอยู่นะคะออกมาแบบเนืองๆจะบอกว่ารัวๆก็ไม่ได้รัวขนาดนั้นก็แบบเอาเป็นว่าเนืองๆนะวันนี้โพสต์เฟซจ้ะ บอกว่าเทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ช่องบาดาล เลิกพูดเรื่องเทวดาชั้น14กันสักทีนะ มันเรื่องนิดเดียว กับการที่เขาโหวตให้เพื่อไทยโดยให้คุณเศรษฐาเป็นนายกให้อำนาจรัฐกับเขาไป มาจากสัญญาณแห่งความปรองดองสมานฉันท์การแบ่งสีแบ่งฝ่ายเขาเลิกกันแล้วจบได้จบกันไม่มีเทวดาไม่มีมนุษย์ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบถ้าพิจารณาแล้วจะเห็นได้ว่า 1 เกือบ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราแบ่งสีแบ่งฝ่ายทะเลาะเบาะแว้งแตกแยกกันมาเป็นทั้งประชาธิปไตยทั้งเผด็จการทั้งปฏิวัติรัฐประหารไม่มีใครถูกทั้งหมดแล้วก็ไม่มีใครผิดทั้งหมดมีทั้งผู้ดีผู้ร้ายมีทั้งมนุษย์และเทวดาทางการเมืองตอนนั้นเราเห็นว่าสิ่งนี้ผิดแต่วันนี้ถูกวันนั้นว่าใช่วันนี้ไม่ใช่ แม้แต่เรื่องคุณทักษิณก็อยู่ในบริบทนี้ 2 คนที่ทำการรัฐประหารเป็นรัฐาธิปัตย์ใช้อำนาจรัฐได้ทั้งหมดทั้งนิติบัญญัติบริหารตุลาการเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกำกับได้ทุกองค์กรจะจับใครติดคุกติดตารางยึดอายัดทรัพย์ก็ทำได้ทั้งนั้นเป็นยิ่งกว่าเทวดาเรียกว่าเหนือ16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ช่องบาดาล ทั้งบกน้ำอากาศเหนือมนุษย์ไหมล่ะ เอาเปรียบใครไหมล่ะมีใครว่าหรือเปล่า ถ้าจะเทียบกับเทวดาชั้น14เนี่ยห่างกันลิบลับแค่เศษเสี้ยวธุลียังไม่ได้เลย 3 โดยพื้นฐานของมนุษย์ที่มีตำแหน่งแห่งหนและฐานะมันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว คือแอนเข้าใจนะคะว่า เราเนี่ย ต่อสู้ในเรื่องความเท่าเทียม เสมอภาค แต่เราเคยคิดกันไหมว่า คนเรามันเกิดมา ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้มีอะไรเท่ากันเลย มันก็คือการต่อสู้แหละเนาะ แต่ในความเป็นจริงอะ นึกออกไหมคะความเป็นจริงอะ มันเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกนะแต่แอนแค่แบบ มันเหมือนกับที่แบบว่า เราบอกไม่มีบ่อน ไม่มีการขายตัว อะไรอย่างเงี้ย แต่เรื่องจริงอะนึกออกใช่ป่ะคะ เราแบบ ประเทศไทยเรามันแบบเมืองพุทธนะเราจะต้องไม่มีข่าวโลกีไม่มีอบายมุขนู่นนี่นั่น แต่ในความเป็นจริงนึกออกไหมอ่ะอันนี้มันอาจจะเปรียบเทียบมันไม่ได้เหมือนอะแต่แค่แบบว่า แอนรู้สึกว่าแบบ ใช่ ในความเป็นจริงอะ มันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว นะ จะอยู่ในคุกหรือนอกคุกมันก็ไม่เท่ากัน ยิ่งเป็นเทวดาแต่ละชั้นชั้นมันก็ไม่เท่ากัน จริง นรกยังมีกี่ขุมขุมไหนขุมนึกออกใช่ไหมขุมลงลงลงดิ บัว ก็ยังมีหลายเหล่ายิ่งเปรียบเดี๋ยวอาจจะฟังเหมือนแอนเลอะเทอะนะคะ ก็เอาเป็นว่าเอาตาม สววันชัยว่าและกันว่า มันก็ไม่เท่ากัน นะ มันก็เป็นธรรมดา คนที่เป็นมนุษย์ก็หมั่นไส้เทวดาคนที่เป็นธรรมดาก็หมั่นไส้พระอินทร์พระพรหมหาว่าพวกนี้เหนือเราเหนือมนุษย์ เหาะเหินได้ถ้ายกนิ้วมนุษย์ขึ้นมาดูก็จะเห็นว่านิ้วแต่ละนิ้วก็ไม่เท่ากัน จริง รัฐมนตรีแต่ละกระทรวงเนี่ยก็ไม่เท่ากันนักโทษแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน นะ ซึ่งแอนก็ไม่ได้ไปต่อต้านคนที่เขาจะเรียกร้องความเท่าเทียม นะคะคือแอนก็เห็นด้วยว่าเราก็ต้องต่อสู้อ่ะมันก็ต่อสู้กันไปเรียกร้องกันไป แต่ในอีกในมุมหนึ่งแอนก็เห็นนะ แล้วก็เข้าใจว่าความเป็นจริงเป็นยังไงแค่นั้นเองนะ เขาเลิกทะเลาะกันเรื่องสีแดงสีเหลืองนปชกปปสแล้ว ที่จะฆ่ากันเอาเป็นเอาตายเขาเอาไปรวมเป็นรัฐบาลกันหมด พวกหลงโรงยังจะมามัวทะเลาะกันเรื่องเทวดากับมนุษย์โดยเฉพาะเทวดาชั้น14กันอยู่ทำไม ทะเลาะแล้วได้อะไร เลิกเลิกกันเสียบ้างให้บ้านเมืองเดินต่อไปไม่ดีกว่าหรือ หากทนไม่ไหวจริงๆแกก็สไตล์เดิมนะคะวัดไก่เตี้ยก็ว่ากันไป ตามนี้นี่พูดแบบนี้ไม่รู้จะมีคนเกลียดแอนเพิ่มเยอะขึ้นหรือเปล่าเอาเป็นแบบนี้ก็แล้วกันว่า ใครคิดว่า ต้องไป เวแบบ คุณชัยชนะ คอมเมนต์มาหรือใครมองว่า มาเวสววันชัยไหมลองคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะคะ